นี่นะครับ เอาดันแล้วดันแล้ว ขี้เกียจยังเปียกอยู่ <laughs> โอ้ดันมาหอดอยู่นี่ดันมาหอดอยู่ นี่นะครับหลังเหล่าเป่าหูเบิ่งครับนี่ดันขึ้นแล้วนี่โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ดันอยู่ครับพี่น้องโอ้นี่นะครับโอ้ นาน นี่หัวเปิดจอย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าเนาะครับหรือบางคนก็เอิ้นสร้างเต๋าเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมสิพาทุกคนเนาะครับไปลองหัวเผาเนาะครับหัวเผาบั้งไฟหกหุนเนาะครับผมสิอัดเนาะครับ อัดซัดแรกใส่หัวเผาอัดซัดสองใส่ลำโต้เนาะครับแล้วก็อัดซัดสามเนาะครับก็ใส่ลำโต้เนาะครับบั้งไฟผมบ่ได้ใส่ข้อเนาะครับเฮาสิลองสูตรให้เบิ่งเนาะครับว่าการที่เฮาอัดแบบนี้เนาะครับบั้งไฟมันสิล้างเหล้าดีบ่เนาะครับนี่ผมก็ได้เตรียมท่อเตรียมหยังมาแล้วนะครับนี่ท่อตัวนี้เนาะครับ เดี๋ยวผมสิเอาท่อนะครับไปเฮ็ดหัวแล้วก็สิอัดใส่บล็อกให้เบิ่งนะครับว่าซัดหนึ่งซัดสองซัดสามนะครับเฮาสิมีวิธีการอัดแบบใดเนาะครับอัดเสร็จแล้วเนาะครับผมก็สิพาทุกคนเนาะครับไปลองจุดเบิ่งเนาะครับว่าบั้งไฟที่เฮาอัดแล้วเนาะครับหัวเผาขนาดนี้บั้งไฟสี่สิบสองเซนสี่สิบสามเซนเนาะครับบั้งไฟเนาะครับหัวเผาขนาดนี้เนาะครับมันสิล้างบั้งไฟออกหมดบ่เนาะครับเนาะ แล้วก็สิเบิ่งว่าการที่เฮาใส่ส่ำนี้เนาะครับมันสิยิงออกถึงสี่สิบสองเซนบ่เนาะครับเนาะ ก่อนที่เฮาสิอัดบั้งไฟทุกครั้งเนาะครับเนาะ ใส่สากมาแล้วเนาะครับเฮาก็สิ ขีดเส้นเนาะครับ จุดแรกเนาะครับเป็นจุดสตาร์ทเนาะครับขีดเสร็จแล้วเนาะครับเฮาก็สิเอาสากขึ้นมาเนาะครับก็สิจอกหัวเผาเนาะครับนี่ ซัดหัวเผาเนาะครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับนี่ เดี๋ยวผมสิจอกให้เบิ่งเนาะครับว่าเฮาสิจอกแบบใดเนาะครับนี่บ่ต้องบ่ต้องคนเนาะครับบ่ต้องบีบเนาะครับตักขึ้นมาแบบนี้เนาะครับ หาไม้ ไอติมเนาะครับนี่ปาด นี่เนาะครับ ซัดหัวเผาอยู่ประมาณนี้เนาะครับซัดหนึ่งเนาะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปจอกเลยเนาะครับ ที่เฮาจอกไว้เนาะครับซัดหนึ่งเนาะครับนี่เทลงไปเลย นี่เนาะครับ ต่อมาก็สิอัดเลยเนาะครับ หลังจากที่ผมอัดได้ซัดแรกเนาะครับก็ให้ทุกคนเนาะครับนี่ หาน้ำเนาะครับน้ำเปล่าหรือน้ำฝนก็ได้เนาะครับนี่ เติมน้ำเนาะครับ นี่ประมาณฝาหนึ่งเนาะครับนี่ หรือเอาฝาเอ็มร้อยก็ได้เนาะครับนี่มาใส่ในท่อที่เราอัดเสร็จเนาะครับนี่ ซัดแรกเด้อพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ หยอดน้ำเสร็จแล้วเนาะครับกะสิมาอัดซัดสองเนาะครับนี่ ซัดนี้เนาะครับที่ผมตัดเนาะครับ สี่จุดแปด เนาะครับ บ่ถึงห้ามิลเนาะครับนี่บีบเข้าไปเลยเนาะครับ บีบได้แบบนี้แล้วเนาะครับก็สิเอาไปใส่ท่อเนาะครับอัดซัดสองเนาะครับต่อจากซัดแรกเนาะครับ เอากล้วยเนาะครับมาวางแบบนี้เนาะครับนี่ แล้วก็บีบ ขี้เกียจลงไปเนาะครับนี่ ต้องจับสองมือเนาะครับแต่ว่าตัวนี้ผมจับกล่องมือหนึ่งเนาะครับมันเลยเฮ็ดให้มันอันนี้เนาะครับนี่ นี่เนาะครับ ต่อมาสิเป็นซัดสามเนาะครับนี่ หลังจากที่อัดซัดสองเสร็จแล้วเนาะครับนี่ บีบให้เสมอคือเก่าเนาะครับ บีบขี้เกียจเสร็จแล้วเนาะครับซัดสามก็สิเอามาใส่เนาะครับนี่แบบนี้เนาะครับผมเมื่อกี้บ่ได้จับจังซี่เนาะครับนี่เราต้องจับแบบนี้เนาะครับเพื่อบ่ให้ขี้เกียจมันเหี่ยออกข้างเนาะครับนี่เอานิ้วชี้เนาะครับดันลงไปเนาะครับนี่ นี่เนาะครับหมดแล้ว ผมได้อัดซัดหนึ่งซัดสองซัดสามแล้วครับเสร็จแล้วเนาะครับผมสิ ถอดให้เบิ่งเนาะครับ ว่าเฮาอัดเสร็จแล้วเนาะครับ หัวสามสั้นแบบนี้เนาะครับหัวสามซัดแบบนี้เนาะครับมันสิเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ อัดเสร็จแล้วเนาะครับก็สิจุดให้เบิ่งเลยเนาะครับว่า เขาสิมี ไอ้ การดันของบั้งไฟเนาะครับของหัวเผาหลายขนาดใดเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับนี่ สามสัตว์อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ตัวนี้สัตว์แรกเนาะครับ สัตว์แรกแล้วก็สัตว์สองเนาะครับสิบีบเข้ามาอยู่นี่เนาะครับนี่ หัวก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับนี่แล้วก็สัตว์สามเนาะครับอยู่ประมาณนี้เนาะครับ ถ้าเราอัดไปเรื่อยเนาะครับจากบัดนี้เขาก็สิใหญ่ไปเรื่อยเนาะครับนี่เขาก็สิแล่นไปเรื่อยเนาะครับนี่ ผมได้ตัดแล้วเนาะครับนี่ สี่สิบสองเซนเนาะครับนี่ นี่เนาะครับ ขนาดท่อบั้งไฟเนาะครับ แล้วก็สิแปะเหลื่อมเนาะครับนี่ สิแปะเหลื่อมจักสี่แผ่นเนาะครับลองเบิ่ง ตัดได้แล้วเนาะครับผมก็สิแปะเลยเนาะครับนี่ แปะคล้ายๆที่เราแตะแปะบั้งไฟแล้วเนาะครับนี่ เฮ็ดคือกันเลยเนาะครับ แต่ว่าบั้งไฟที่เราอัดเนาะครับ ตัวนี้มันสิเป็น มือมาสุดบั้งเนาะครับนี่ แต่ตัวนี้เราแค่ลองหัวเบิ่งซื่อๆเนาะครับ ผมได้แปะเสร็จแล้วเนาะครับนี่ มันสิออกมาลักษณะจั่งซี้เนาะครับนี่ ผมสิเอาไปมัดไว้ในเหล็กเนาะครับ มัดเอาหัวลงแบบนี้เนาะครับ แล้วก็สิตากแดดไว้แหน่เนาะครับ จักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงก็ได้เนาะครับ เป็นหยังเนาะครับ เพื่อให้ขี้เกียจเขาแห้งเนาะครับ เพราะว่าเราอัดเสร็จเมื่อกี้เนาะครับ ที่เราหยอดน้ำฝา เอ็ม ร้อยหนึ่งเนาะครับนี่ น้ำมันก็ยังสิเปียกอยู่ในมือลำตัวของบั้งไฟของเราเนาะครับนี่ ผมได้มัดเสร็จแล้วเนาะครับนี่ ผมสิได้ขีดเนาะครับนี่ เส้น สิบเส้น ยี่สิบเส้น สามสิบเส้น สี่สิบเส้นเนาะครับ ห้าสิบเส้น หกสิบเส้น เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเนาะครับนี่ แล้วก็ เฮ็ดคำนวณเนาะครับนี่ เอาต่อมาใส่เนาะครับ เอากระดาษเชชูเนาะครับ ใส่กับ ขี้เกียจเนาะครับม้วนไว้เนาะครับก็สิจุด เบิ่งว่า ขี้เกียจมันตกลงไปนี่เนาะครับนี่ ขี้เกียจตกลงไปนี่ มันสิดันขึ้นมาอยู่ที่ จักเส้นเนาะครับนี่ จักเส้นเนาะครับ เดี๋ยวผมสิจุดเลยเนาะครับเนาะ ไปแล้วครับ ทัวมันสิติดบ่ เอา ติดแล้ว นี่นะครับเอาดันแล้วดันแล้ว ขี้เกียจยังเปียกอยู่ <laughs> โอ้ดันมาหอดอยู่นี่ดันมาหอดอยู่ นี่นะครับล้างเลาเป่ารูเบิ่งครับนี่ดันขึ้นแล้วนี่โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ดันอยู่ครับพี่น้องโอ้นี่นะครับโอ้ นาน นี่หัวเปิดจอย ดันแล้ว นี่นะครับ เราต้องแปะเหลื่อมอีกเนาะครับนี่คือว่าโอเคอยู่เนาะครับนี่ดันขึ้นล่างล่างท่อล่างหยังสะอาดเนาะครับนี่ เดี๋ยวแกะเบิ้งเนาะครับนี่ หัวเผาเนาะครับนี่เวลามันเผาแล้วเนาะครับนี่ หัวเขาสิเปิดออกแบบนี้เนาะครับนี่เปิดออก เปิดออกเฮ็ดหยังเนาะครับเปิดออกให้ลมมันเข้าเนาะครับนี่ ให้ลมมันเข้าให้มันเย็นเร็วที่สุดเนาะครับนี่เปิดหัวบั้งไฟเปิดออกแบบนี้ถือว่าโอเคเนาะครับนี่ ฟิวเจอร์บอร์ดก็สิไหม้ไปหมดเนาะครับนี่ ฟิวเจอร์บอร์ดกระดาษเหลื่อมที่เฮาแปะไว้เนาะครับนี่ ตามหลักมันต้องแปะหลายกว่านี้เนาะครับนี่แปะหลายกว่านี้เนาะครับประมาณสิบแผ่นเนาะครับนี่นี่เนาะครับฟิวเจอร์บอร์ดที่เฮาใส่ไว้เนาะครับนี่มันสิเผาออกแบบนี้เนาะครับ เฮ็ดให้หัวไฟเปิดเนาะครับบั้งไฟก็สิ เบาดีเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับมาเบิ่งหัวเผาเนาะครับที่เฮาทดลองเบิ่งเนาะครับนี่มันสิล้างรูแบบนี้เนาะครับนี่ล้างล้างรูแบบนี้เนาะครับนี่ เดี๋ยวตัดให้เบิ่ง นี่เนาะครับ นี่เนาะครับมันสิ เป่าขี้ข้างในออกเนาะครับเฮ็ดให้ท่อบางกว่าเก่าเนาะครับบางคนอยากให้ท่อมันออกหมดเนาะครับเนาะมันออกหมดเนาะครับเนาะถ้าเป็นท่อเท่านี้หมดแท้เนาะครับนี่หมดแท้ตัวนี้เป็นท่อฝามันก็สิล้างออก ให้ความเบามันสิเบากว่าเก่าเนาะครับนี่ เฮาต้อง เบิ่งเนาะครับเวลาที่เฮาจุดลองเบิ่งเนาะครับนี่มันขึ้นไปฮอดระดับที่เท่าใดเนาะครับนี่ ตัวนี้มันขึ้นมาจากห้าสิบเนาะครับจากสี่สิบสอง ขึ้นมาห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนาะครับนี่ เฮาต้องวัดวัดจากสี่สิบสองขึ้นมาอีกเนาะครับนี่เฮาสิต้องกั้นไฟอีกประมาณจักเส้นเนาะครับนี่ ตัวนี้มาถึงก็ประมาณเกือบถึงแปดสิบเส้นเนาะครับนี่ แปดสิบเส้นเนาะครับจากสี่สิบสองเฮาก็วัดเฮาจะวัดจากสี่สิบสองขึ้นมาหาแปดสิบเนาะครับนี่เฮาต้องกั้นไฟอีกประมาณจักเส้นเนาะครับไปใส่กับหางบั้งไฟเนาะครับนี่ตัวนี้ถือว่าเป็นการทดลองนะครับหัวเผาเนาะครับแล้วก็เบิ่งวิธีการล้างเลาเป่ารูเนาะครับนี่ผมได้ลองอัดเนาะครับซัดหนึ่งซัดสองซัดสามเนาะครับแล้วก็ติดกระดาษเหลื่อมเนาะครับ ติดกระดาษเหลื่อมแล้วก็ไปมัดใส่ ตัวนั้นเนาะครับใส่เหล็กทดลองให้เบิ่งเนาะครับว่าหัวเผาเฮาสิดันไปถึงจักเส้นเนาะครับแล้วก็เบิ่งการหัวเผาว่าเผาไปแล้วหัวไฟเฮาสิเปิดบ่เนาะครับถ้าว่าเฮ็ดสูตรนี้บังหัวบั้งไฟหัวหัวบั้งไฟเฮาเปิดเฮาก็เฮ็ดสูตรนี้เฮาบ่ต้องไปเปลี่ยนเนาะครับ เบิ่งแรงดันของบั้งไฟเนาะครับที่เฮาติดกระดาษเหลื่อมไปแล้วมันสิดันขึ้นไป จักจักเส้นเนาะครับเฮาสิกั้นหางขนาดนั้นเนาะครับ กั้นขึ้นไปสามสิบเซนสี่สิบเซนเฮาก็ ทุกคนเนาะครับกั้นอยู่แค่นั้นเนาะครับอย่ากั้นเป็นหยังเนาะครับกั้นเพื่อบ่ให้หางขาดเนาะครับบ่ให้บั้งไฟลำดาบขึ้นไปแล้วก็ดึงโตไว้เนาะครับเนาะหางก็มีส่วนสำคัญเนาะครับเนาะการกั้นหางก็มีส่วนสำคัญเนาะครับก็หวังว่าเนาะครับคลิปนี้เนาะครับสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องมือใหม่เนาะครับที่เฮ็ดบั้งไฟเนาะครับสำหรับผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือคือเก่าแหละครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดติดตามเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับพี่น้องสวัสดีครับ